นะฮะนักมวยมุมน้ำเงิน เวทคู่นี้นี่หนึ่งร้อยแปดปอนด์เท่ากันครับปรับพิกัดนะครับ ยกที่สองครับ
เราทูยกที่สอง
เดินแล้วครับลุยเข้าหาแล้วครับ แสงตะวัน อ่า จะเข้ามานะครับพยายามที่จะอ้าววางแข้งสู้
แหมระวังนะฮะจังหวะโดนจับไว้ได้นะครับโดนซินวีโอจับไว้ได้สวนไปทั้งเตะทั้งหมัดครับ เตะขามาแสงตะวันเตะขาสอง
อ่า
เตะขึ้นไป พยายามหาจังหวะครับซินวีโอ
นี่ครับพยายามที่จะเล่นงานขาซ้ายของซิวีโอเตะจอยางครับจะเล่นงานให้ยางแตก ทำได้หรือเปล่าเอาครับแทงหน้าขาเอาละครับ ทางทีมงานแสงตะวันนะฮะ เรียกว่ามาตามใบสั่งเลยครับ แสงตะวันนี่เอาละครับถือว่าทำได้ดีครับดูว่าซิวีโอจะทนได้ขนาดไหน อ่า มาเรียกว่าต้นขาซ้ายนี่เป็นรอยแดงเป็นปื้นเลยครับโอ้โหโดนไปอีกแล้วครับ ทำได้ดีครับแสงตะวัน เอาเอาเริ่มมีสะดุ้งเอาสิ
เอา
โค้ชเชเป็นไง
นะฮะต้องดูกันครับ แม่เล่นงานขาข้างเดิมตลอดเลยนะแสงตะวัน
โอ้โห
เหลือเวลาหนึ่งนาทีสามสิบห้าวินาทียังคงเตะขาของซินวีโออยู่
โอ้ย
ซินวีโอเกี่ยวขาเข้าไปเข่า เข่าขาด้านในกลับมาเหมือนกันแสงตะวันกันไว้ครับกรรมการต้องแยกครับกรรมการสุทนเพชรนิน
นี่แหละครับจ้องแล้วครับแสงตะวันจ้องแล้วครับเลงแล้วครับดึงตัวหลบได้ทำยังไง โอ้โห นี่ครับจะเจาะแบบนี้โอ้โหยางแฟบหรือยังยางแฟบหรือยัง ยังไหวอยู่ซิวีโอยังไหวอยู่ใช่ไหมเอา
แหมระวังนะฮะเมื่อสักครู่นี้เตะขามาแต่โดนซินโวสวนไปสามจังหวะเหมือนกันครับ
โอ้ทนได้ทนได้ทนไปเอามา เอาละครับถือว่าชกตามทรงของตัวเองแล้วครับแสงตะวัน
เข้าไปครับเหลือห้าสิบวินาทียกที่สอง เตะขาข้างมาซินโวเข้าไปหมัดหนึ่งสองสามไม่โดนโดนปลายนมนิดนึงเตะขา
อ้าว
แหมเป็นซินโวออกอาวุธนะสามจังหวะซ้อน
ครับ
เตะขากลับมาโอ้ยมีมีเซครับโดนหมัดสักครู่นี้
โอ้โห
มีเข่าอ่อนมีย่อเล็กน้อย เอาแล้ว
โดนไหมครับ โอ
โอ้เป็นไงล่ะครับ
้ย เจอจิ้มเข้าไปลูกนี้ล่วงเลยครับ หกแล้วครับ
ยังไงครับ
เจ็ด แปดยังไงยังได้อยู่กรรมการให้โอกาส โอ้โหบัวที่จะไปเจาะยางเขาครับแล้วก็เปิดหน้าเปิดโดนจิ้มหมัดล่วงเลยครับเอาดูถึงตอนนี้ยังไง เอา โอ้โหซิวิโอได้นับแปดไปแล้วครับในยกที่สองครับท่านผู้ชมครับเอาโดนหันล่างอีกแล้ว โอ้โห หมดยกที่ สอง
End of round two หมดยกที่สอง Let's see highlight on the screen. Let's see highlight on the big screen. นี่ครับหมัดจังหวะนี้ครับหมัดขวาจากซินวิโอนะ จังหวะที่บอลโดนเข้าไปถึงกับ แม่ล้มเลยทีเดียวครับได้ไปหนึ่งนับนะครับ
ตามกันต่อครับท่านผู้ชมครับยกนี้ยกที่สามครับซิวิโอฝ่ายแดงนักมวยจากประเทศฝรั่งเศสครับแสงตะวันนักมวยไทย อ้าว โอ้ย ยกที่สองครับโดนนับแปดไปนะครับแสงตะวันแต่ว่ายกนี้ครับยกสามออกมาเนี่ยพยายามที่จะเน้นเตะเจาะยางเหมือนเดิมครับเข้าไปที่บริเวณขาซ้ายของซิวิโอ ซิวิโอก็ต้องเก็บอาการให้ดีครับนี่ครับพยายามที่จะหลบเหมือนกันอ้าวหันล่างมาอีกแล้วครับหันล่างมาอีกแล้วครับอ้าวเริ่มทำได้เหมือนกันครับแสงตะวัน โอ้โห โดนก็ไม่หนักๆแบบนี้ชักเริ่มมีสะดุ้งสะเทือนให้เห็นเหมือนกันครับซีวิโอ
แม่ที่เมื่อสักครู่นี้ตอนที่ได้นับนี่ปล่อยคู่ต่อสู้ฟื้นขึ้นมาหรือเปล่านะ ประมาทคู่ต่อสู้หรือเปล่า ยังลุยขากันต่อครับเตะขาต่อเนื่องสำหรับแสงตะวัน
อือหืออ้าว มา แสงตะวันนี่เห็นแล้วครับว่าจะต้องจัดการซีวิโอยังไงครับดูครับการยืนนี่ดูเหมือนว่าตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วครับซีวิโอ โอ้โห นี่ฮะแดงเป็นปื้นเลยครับเอาครับดูครับดูจังหวะเตะนะฮะเตะเสร็จแล้วนี่ลงมาเหมือนเดิมจังหวะยืนไม่เหมือนเดิมครับอ้าวโอ้โหโดนหมัดมีอาการอีกทีโอ้โห
เอา ศอกไปเข่าล็อกเข่าซิมิโอเข่าได้สามงัดนิดหนึ่งไม่ล้มครับ เข้ามาโดนหมัดหนึ่งสองโอ้ยมีอาการโอ้โดนอีกแล้วล้มอีกแล้วไม่ไหวครับกรรมการต้องยุติการชกครับแม่ เป็นการน็อกครั้งที่เก้าชนะน็อกครั้งที่เก้าของซินวิโอเลยครับ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆเด็กจากฝรั่งเศสคนนี้นี่
โอ้โหครับ เจียนอยู่เจียนไปเลยนะครับสำหรับทางด้านของซีวิโอแต่ว่าเนี่ยมีหมัดเป็นทีเด็ดจิ้มเข้าไปครับแสงตะวันร่วงเลยครับลูกนี้ โอ้โหครับดูภาพช้าอีกมุมหนึ่งเนี่ยครับ เจอขวาลูกนี้เข้าไปครับซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเลยครับ
Ladies and gentlemen, after the end of bout fight, we have the winner by technical knockout, Red Corner, ซินวิโอ ยอดยุทธมวยไทย